มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ เบิ่งเอารถท่านผู้ชม นี่ที่ลงนะครับนี่ครับที่ลงมีแค่นี้แหละครับ10 ล้อครับอย่างเนี้ยเดี๋ยวเบิ้งรถตกข้างบักหลาย นะครับคงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าตรงนี้สถานตรงนี้สถานที่นี้อยู่ตรงไหน นะครับ ผู้ใดมักก็ตามเด้อมาลงของลาดกระบังนะข่อยแหละผู้หนึ่งว่ามักก็ข่อยว่าตรงๆนะ มันใกล้ก็จริงครับแต่ท่านผู้ชมดูเอาเนี่ยผมยังไม่มีหม่องจอดเลยอะ วนเอาอยู่นี่ตำรวจให้2 เที่ยแล้ว แต่ว่างั้นใครอยู่เพิ่นให้จอดเอาจอดก่อนไปแจ้งคิวก่อนเด้อท่านเพิ่นว่า แล้วก็มาเอารถนะครับนี่ไปแจ้งคิวมาแล้วนะครับแล้วก็มาเอารถวนอีกครับ นี่จะรอบที่3แล้วนะครับเนี่ย ฝั่งทางนู้นก็เป็นรถแป้งครับ เสียหนุ่ม เสียอาร์ตโทรมาครับ ครับเสียอาร์ตครับ
เออขี่มาจ้าเดี๋ยวมาจอดนี่เดี๋ยวเขากำลังมาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมาจอดอยู่ไหนเดี๋ยวเสียขยันหน่อยแล้วเออเดี๋ยวเปียกมาพี่เปียกวะ เดี๋ยวนู้น ต่อเปียกลูก
ยับไปเนี่ยจอดทำเนี่ยยางอีแตกแล้วบิดอยู่เนี่ย
ยับดูยับไปอยู่มาเลยมาเลยยับไปอยู่
โอเคครับผมครับ
เออมานี่ละมองนี่ละ
ครับครับครับ เนี่ย เอา วางเลยซ้ำ เสียอาร์ตนะครับเมื่อกี้นะครับเสียอาร์ตกับใส่แป้งมาได้ใส่ผู้ได้บอกจอดเราก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีที่จอดเลยนะครับเนี่ย บางหันวนจอดมุมนี่แหละ แม่งให้ผม ว่าให้ผมจอด นี่ครับ จอดไม่ได้หรอกแกเอ้ยแล้วกูก็จอดไม่ได้ ดูครับเนี่ยเจ้าหน้าที่ถือใบสั่งแล้วครับ นี่รอบที่4ครับท่านผู้ชม โทรหาเสียอาร์ดีก่อน
ครับ
ครับเสียเนี่ยวนมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขานั่งไงขี่รถอยู่ มาจอดเยอะๆละ
จอไม่ได้เหรอรถติดบักหลายไอ้วนอีกรอบหนึ่งวะ
วนมาแล้วอีกรอบแล้ววันเดียว
วนมาแล้วเนี่ยใกล้ฮอดละท้ายรถเจ้าแล้ว
โอ้ยสอนน้ำหายเปียกตัวนี้ไปทางไหนพวกเนี่ย
เจ้าอยู่หน้ารถนั่นแหละ
เดี๋ยว มาเขาสิได้เดี๋ยวที่เขาอยู่
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ยอยู่หลังรถไอ้ต่อยเนี่ยหลังรถคันสีชมพูเนี่ย
โอ้รถท่านเดี๋ยวไม่มีคนอยู่รถเนี่ย คนหาเปียกไปใส่พวกเนี่ย
เราไปอยู่รถเตี๋ยนะ
พอ
ได้
วนอีกรอบหนึ่งไปวนอีกรอบหนึ่งไปวนรอบหนึ่งเลย
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจัดไปครับผม
กันไปอยู่ตรงนี้ไม่ได้เขาหรอกเขากันไปอยู่
อย่าเฝ้าให้คันทั้งหลังเขาเด้อมาทำกันสองคันจงไปถ่ายข่อยซะ
เดี๋ยวตำลังมาเดี๋ยวเขาเลย เดี๋ยวตำลังมาแต่
ได้วะได้วะ
วันนี้กลับไปไหนพวกนี้ล่ะได้เยอะได้เยอะ ไปเดินหนาเกาหลีเดี๋ยวก่อนนี่ ไม่เดินหนาไปถอยมาหนีไป
ไป รถติดรถติดรถติดเร็วๆ
เดี๋ยวเดินหนา
ให้เขาน้ำเนี้ยอีบอย เป็นตำรวจที่มาที่บาทเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราฟัง เดี๋ยวถอยมานี่ถอยมานี่ถอยมานี่ ไอ้รถถอยมานี่แม่ไปเดินหน้าไปนี่
ดูครับท่านผู้ชมข้างหลังติดป่ะครับ
ปั๊ม
ปั๊มเลยปั๊มเลยเร็วๆข้างหลังดาวพอแล้ว
หมดเลยก็ได้รถข้างนี้เนี่ย
ข้างหลังดาวเมียแล้ว
มาเพี่
เซ่ไอ้ผมไปเซ่
ถอยคนนี้มาถอยคนนี้ไปนี่ไหมถอยคนนี้ไหม
ไอ้ผมเดินไหนพุ่นเตี๋ย
เดินหนาถอยแค่ไหนคนนี้ไหม
แหมก็ดีใส่ฝีมือเดี๋ยวลูกพี่
ใส่เลย เขาไปก้อนเขา
ใส่แท่งดากเขาไปหาเตี๋ย
แม่
โอ้ งานฝีมือเดี๋ยววะ
ไปเลยบอส
ไป
ไปวนไปอีกรอบนึง
เอาอีกรอบนึงโอ้อีกรอบนึงก็ได้หรอกถอยอยู่ ถอย โบกรถข้างหลังไปทางเนี้ย โอ้ได้อีกรอบนึงพี่น้อง ตาย โอ้ยยังหรอกตำรวจที่จับครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ไปก็คือเห็นบอยเจ้าหน้าที่เขาจิมานะครับ มึงมาเนี่ยวนอีกรอบนึงไงโอ้ยบังโดน วนอีกรอบนึงอ่ะ ยางข่อยดีบิดไปบิดมาข่อยเลี้ยวตัวมันน่ะ อันนี้ก็ถ่ายย้อนสอน <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอ้จะใครไปจอดพุ่นจะทั้งหนาวจะว่ากัน ดูครับวนมาแล้วครับท่านผู้ชม ดูครับมันเป็นจังไดครับวนมาแล้ว ติดแงกครับผม มวนกุบบ่พี่น้อง นี่แหละครับ บอกตรงๆเลยครับไม่อยากมาเลยครับ ขันว่าลาดกระบังอ่ะ ขันว่าภาษาไทยนี่มันอยู่ในเมืองก็จริงครับมันวุ่นวายก็จริง แต่ว่าที่จอดที่อะไรเขาก็คือมันเป็นระเบียบดีนะ อันนี้มองจอดมองหยังกับบ่มีไหม เพิ่งมาเนี่ยไปว่าได้อีกโอ้ตายกูตาย เดี๋ยวตัวยางบิดข้างไหลก็ได้พี่น้องเลย นะครับคนยางผมปีนฟุตบาทตรงนี้แหละ นี่ครับ ปีนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ว่าฟุตบาทตรงนี้ ผมจะไปต่อดากคันนี้นะครับอยู่หน้าประตู2นะครับ อ่ะไปแล้วไปแล้ว ให้ท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันนะครับความวุ่นวายจะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ เพื่อนฝูงกับกำลังที่หาหมองจอดให้ นะครับ มันจะมีคันข้างหลังด้วยนะครับ คันข้างหลังก็คือ แก๊กบอกว่างั้น แก๊กน่าจะเข้าก่อน ฝั่งนี้จอดไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต่อตู้กันอยู่ คือรถตู้เขาจะต่อกันนะครับ ตายว่ากลัวงานเนี่ย โอ้ย นี่แหละครับมือรถหลายแม่นอยู่ครับคันมือรถหน่อยนี่ คัน ถ้าถือวันรถหน่อยนะถ้าถือวันที่รถไม่เยอะนะครับ มันก็ดีอยู่นะครับเข้ามาลงก็เลี้ยลงแล้วก็เลี้ยนออกเลี้ยนเข้าไป ได้อยู่ครับ เนี่ยแต่ถ้ามาโดนอย่างเงี้ยท่านผู้ชมคิดดูนะครับ สีซ้ำใด แล้วแป้งนี่มีสิทธิ์ไม่ได้ลงอีกต่างหาก นี่ครับมาด้วยกันกับคันนี้เลยครับ แกมาหอดหลังผมด้วยนี่ โอ้ย เป็นไงพี่น้องนะครับ อาชีพรถล่องนะครับ มันไม่ได้ จังน้อยไปเกี่ยวกันนะครับชนกันนะครับ หัวร้อนใส่กันไปอย่างนี้นะครับแต่แบบเนี้ยนะครับ มีทางเดียวก็คือต้องใจเย็นๆเท่านั้นนะครับ ค่อยๆคุยกัน นะครับอันข้างอันผมเนี่ยมันเย็นอยู่แล้วครับ อันข้างหลังอะนะ ว่าเข้าใจเขานะเงินหลายว่างั้นก็ได้ ผมก็อุตส่าห์ว่า ไอ้ ใจเย็นๆแล้ว มันย่ามมันผมถ่าคือถ่าได้มันพวกเจ้าถ่าไว้คือถ่าว่าได้ คุณครับเบอร์10ก็นั่งอยู่พุ่นหัวโม่อยู่พุ่น กินลมชมวิวพุ่นนี่เห็นป่ะ นั่งเบิ่งรถหลายอยู่ เรา เบอร์10ไปเถิน มีสิทธิ์ตกค้างนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เห็นเขาบอกว่าวันนี้งานเยอะ เห็นแล้วนั่นแหละที่เขาหันแล้วเนี่ย มันเนี่ย จัดรถมาทันแล้วมันซ่าครับ แป้ง101ครับ แม่น เมารถเมารถ นี่ครับผมจะไปเข้าหน้าเสี่ยอาร์ตนี่ พอดีจะถ่าย รถไปเบิ่งหลายคันโพด <laughs> ได้คิวเด้
วางบ่ได้มันแป้งมันหลายหมองอันนี้
อันเดียวกันกับเจ้าแหละ
ลูก25ป่ะ
ลูก50เอ้ยลูก20
ลูก20
เออ
ตายไปลงไหนที่นี่
ประตู2นี่เหรอ
ไปลงคิวไป
ลงแล้วเจ้าก็ต้องผมนี่เหรอ นี่ครับวุ่นวายอย่างนี้ต้อง เจ้าหน้าที่มาจัดอยู่แล้วครับ วุ่นวายอย่างเงี้ยลองรถ โอ้หลายนาทีแล้วพี่น้อง นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่ครับเราวนมาที่ลงที่เดิมละนี่นี่ <laughs> โอ้ยก็ปวดหัวน้ำแล้วล่ะ จะกี่วางเลยเนาะจะกี่ร้องเพลงยัง นะครับผม จบคลิปจะเพียงเท่านี้แหละพี่น้องนะครับ เพลงไหนเป็นจะ งุนหงิดว่าพวกเจ้าอ่ะ มันไม่สนุกนะครับแบบเนี้ย นะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง